สบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำๆ ตู้มาส่งอีกแล้วพี่น้องตู้เขาในตัวนี้
ลำลงลำลง
ข้างเตียงอีพ่อนะครับตัวทางหน้านะ
ไปย่างไปเรื่อย
ตู้กำลังมาส่งเนาะพี่น้อง
ปิ้นหน้า
เพิ่นมาลงค่ำ
ปิ้นหน้าได้หน้าเอาปิ้นปิ้นปิ้น
<laughs>
ไว้ในอีก
ไว้ข้างเตียงเอาม่านกั้นอันให้ทพอนอน
เออ กันหอ
นี่แต่ว่านี่แต่ว่า
เดนี่หันหน้าออกมาบัดนี้
โอ้ยโอ้ยเขา
เออ
ไปค่อยค่อยค่อย
มื้อน่ะอันพากันห้ามสองคนสามคนตู้อยู่ <laughs> แก่เพราะว่าเบี้ยวหน่อยหนึ่ง
บ่
บ่เป็นหยังดอกเอายับเข้าอีกก็ได้เด้อชิดๆให้มันเซิงคือ
นะ
เออ สั่นละ
ว้าวสุดยอดเลย
มาใส่อันเอามาใส่สาด
เสียแต่บ่ทันมีแนวใส่
หาแนวใส่บัดนี้
ต้องหาแนวใส่
สิเอามาใส่สาดใส่ผ้าห่มเก็บเมียนเฮือนเป็นระเบียบเรียบร้อยบัดนี้ เพราะว่า มีแนวใส่แล้วเนาะพี่น้อง ตะกี้น่ะมันบ่มีตู้เก็บ ก็มีป้าลุง FC ว่าเก็บเฮือนแหน่ก็อยากเก็บอยู่
สบายดีบ่ลุง
สบายดีป้าลุงด่วนตู้ไฟมาแล้วพุ่นเอ้ยดีใจบ่ บัดนี้มีตู้เก็บแล้วก็ มีตู้เก็บแล้วก็สิเก็บเมียนเป็นระเบียบเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิยุ่งๆแหน่เด้อ
ขี่ม้าตัวขี่ม้า
โต๊ะอันนี้8โต๊ะเนาะตอนแรกไม่ดิ้งว่าสิเอา10โอ้โต๊ะ190 บาท โต๊ะ210 บาทก็มีเนาะโต๊ะ120นี่สิบ่นะ เอาเข้ามองเก้าพอแล้วมันข้างๆตู้ตัวนะ ตู้ลิงลิงตัวนี้ เออนี่แล้วตั้งนี่แล้วหันหน้าออกมาโลด ตู้ลิงลิงกับน้องมีบุญตัวนี้
มา
เออซีกให้มันเซิงกัน
น้องมีบุญพักใส่ลุ่มได้
เอาซีดพ้าก็ได้เด้อจงวางกลาง เออ นั่นล่ะ
โอ้ยหนักเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยนักเลยมันตัน
โอ้กล่องนี้ได้นี่
น้องมีบุญพักใส่ลุ่มได้
ตัวลิงลิงอยู่เทิง อันนี้สิกันห้องให้ทพอนอนเนาะพี่น้อง สิกันให้ทพอนอนตอนนี้พอดีเลย เออ ลิงเก็บเสื้อผ้าบัดนี้ อันนี้ไว้ใส่ ผ้าห่มใส่เสื้อใส่หมอนใส่สาดเนาะพี่น้องยัดเข้านี้หมดเลยบัดนี้ อันนี้สิมาไว้ทางในเนาะพี่น้องพับใส่ผ้าอ้อมน้องมีบุญ โดยขอบใจหลายๆ ไป เดี๋ยวสิอันไปสั่งน้ำใหม่ <laughs> แต่พ่อสิไปสั่งน้ำใหม่ <laughs> เพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเพิ่นเมื่อแล้วบัดนี้ มาส่งค่ำเนาะเพื่อแล้วเวียกเพิ่นก็ได้ เด้ได้โต๊ะเขียวนำเนาะ
ไก่ละ
โต๊ะเขียวแล้วก็ตัวนี้นำนะพี่น้อง
กลับมาไก่ละ
ลงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้แม่เลี้ยงสิไว้ ใส่เครื่องเนาะเป็นหมอนเป็นผ้าห่มยัดเข้านี่แล้วพี่น้อง เพราะว่าเอามากั้นให้เฒ่าพ่อนอนข้างใน อันนี้สิเป็นตู้เสื้อผ้าเฒ่าแม่ อันนี้จะเป็นของหลิงหลิงเด้อ อันนี้เด้อ เบิ่งของหลิงหลิงก่อนมีหยังแหน่ จ๊ะเอ๋ ว้าว เอาหยังมายัดใส่บัดนี้ เครื่องน้องก็เอามา แม่ว่าให้อันใส่นำกันเด้อกับน้อง เอาเครื่องน้องมาเก็บพูน ว้าว จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดเอง เสื้อขาวไว้ไปโรงเรียนเพิ่น พู เดี๋ยวแม่มาจัดให้ใหม่ เอาน้องก่อน น้องกะ แอวอยากนอน ผูกกล่องหยวกขยัดเข้าไปเลย งามเด้ของหลิงหลิง สีของหลิงหลิงนี่งาม อันนี้สิเป็นตู้แม่หลิงเนาะ อันนี้สิเป็นตู้ของแม่หลิงพี่น้อง เด้ อันนี้จะเป็นของมีบุญ อันนี้จะเป็นชั้นวางของมีบุญเนาะ มาไว้วางเสื้อผ้าของใช้เป็นแป้งเป็นแพมเพิร์สแล้วก็ของขายของแม่หลิงเนาะ แม่หลิงขายออนไลน์อยู่เนาะพี่น้อง แม่หลิงยังขายออนไลน์อยู่ช่วงนี้
บ่เบิดจ้ะ
อันนี้จะมาจัดของน้องมีบุญ
แม่ลิงนะ
ถู ส่วนเอยลิงลิงนอน
แม่จะพาให้น้อง
ฮะ
แม่จะพาให้น้อง
แม่นจะพายน้อง
เอาอยู่ตู้ลิงน่ะเป็นหน่อย
ถามก่อน ดีใจแห้งอยู่ตู้เสื้อผ้านะ ขอบคุณคุณตาคุณยายยัง
แล้วก็มีแหวนผ้าเมียน
อือฮึขอบคุณคุณตาคุณยายยัง
เป็นหัวอ้อมแหวนผ้า แล้วก็ดึงคุณยาย
อืม พูนใส่แต่
อุ้ยหนาวเลย
ฮะ
หนาว
หนาวบ่ นี่ อันนี้นะบ่หลับบ่นอน อันนี้นะนะ อันนี้นะบ่หลับบ่นอน นี่ดีใจ อันนี้ก็ดีใจหุ่นนุ่งเสื้อเอื้อยพี่น้อง เอาเสื้อเอื้อยมานุ่ง แม่ใหญ่นุ่งเสื้อเอื้อยให้ แม่ใหญ่อาบน้ำแล้วก็นุ่งเสื้อเอื้อยให้เลย
ห้องบักคำมันหน่อยเอื้อยกับแบ่งให้บักคำ
เออ มันน้อย
สองเอื้อยก็มี
มันน้อยแล้วแบ่งให้น้องบ่
มันห้องเอื้อยนุ่ง
ปันกันแล้วอ่ะเอื้อยลุงแล้วก็ให้น้องนุ่งนำ
ห้องเอื้อยเลยห้องเอื้อยลิงลายแหละ
บ่ซื้อเด้อบัดนี้
ห้องเอื้อยลิงลายแหละ
พอเด้อบ่ซื้อเด้อคันหลายแหละ
ห้องเอื้อยลิงลายแหละ
โดย
น้องมีให้ยาห้องลิงลายลิงนี่
ให้หมดบ่ ฮะ
เอลิงก็ซื้อใหม่
โอ้ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณคุณยาย คุณตาคุณยายหลายเด้อ ที่เมตตาครอบครัวแม่หลิงเนาะ ซื้อตู้ให้คู่กันเลยบัดนี้ น้องมีบุญก็ได้ เอื้อยหลิงก็ได้เนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ได้ เอ้ย อยากนอน ลูกข้อยน่ะแอบอยากนอน ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเด้อ พ่อแม่เด้อเนาะ แล้วก็ FC สู่ผู้สู่คน พ่อใหญ่ใจบุญสู่ผู้สู่คนเนาะ แม่หลิงก็บ่มีแนวตอบแทนนอกจากคำอวยพรชัยเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ มีบุญก็งอแงอยากนอนพี่น้อง อันนี้ชิ้นหนึ่งเนาะ อันนี้แม่หลิงขออยากมาไว้ใส่เครื่องเนาะพี่น้อง เครื่องหยังแม่หลิง เครื่องอุปกรณ์เนาะพี่น้อง อุปกรณ์นั่นนี่ เครื่องใช้ เครื่องเสริมสวยเนาะ เป็นอุปกรณ์ไดร์ ผ้าแพร เป็นกล่องสีผม กล่องนั่นกล่องนี่เนาะ อุปกรณ์ เพราะว่ามันมีหลายช่องเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องเนาะ ข้างละหกช่อง เป็น 12 ช่อง ส่ำสิใส่พี่น้องเอ้ย ใส่แพร ใส่สี ใส่เตารีด ใส่ไดร์ ใส่หยังเนาะ เก็บไว้นี่เรียบร้อย อุปกรณ์เสริมสวยก็หลายอย่างพี่น้อง ถ้าสิเอาให้ครบนี่ก็หลาย หลายอย่างแฮง อันนี้ตั้งเนาะ เก้าอี้กับโต๊ะ โต๊ะเหล็ก โต๊ะอันนั้นเนาะ พอได้มีเวียกมีงานแล้วก็พอให้ได้ใช้ พอได้บ่เช่าเพิ่นเนาะพี่น้อง เช่าเพิ่นก็ชุดละเท่าใด 25 30 บาทนี่แหละ ชุดหนึ่งก็มีโต๊ะอันหนึ่ง เก้าอี้ห้าอันเนาะ บัดนี้ก็เว้าถึงเรื่องโต๊ะตั้งแม่หลิงก็โอเคแล้วพี่น้อง แตะกี้ก็ขาดแคลนอีหลีเนาะ เว้าถึงก็ได้ <laughs> มาแรกก็บ่มีเลยแหละ แม่น นี่ก็โอเคเลย โอเคหยังก็มีโต๊ะหินอ่อนสองชุด แล้วก็โต๊ะนี่ก็สองชุดเนาะ ก็โอเคบัดนี้ กุ้มเนาะ มีเวียกมีงานก็กุ้ม บ่ได้เช่า มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ ป้าลุงเอ้ย พอได้ค่านมน้องมีบุญเนาะ <laughs> ค่านม ค่าบัตร ค่าเน็ตแหละเนาะพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี สบายดี